เทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้จัดการแถลงข่าวร่วมกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาจันทบุรีหลังมีชาวบ้านร้องเรียนในเรื่องของการปล่อยน้ำเสียของห้างดังกล่าวลงคลองสาธารณะบริเวณหมู่บ้านบ้านสวยค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองจันทบุรีนางสุการดาสุทธิพัฒนากุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารได้จัดการแถลงข่าวร่วมกับนายนฤมิตบัณฑิตผู้จัดการห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาจันทบุรีในกรณีที่มีชาวบ้านในบริเวณหมู่บ้านบ้านสวยเข้าร้องเรียนกับทางเทศบาลเมืองจันทบุรีว่าห้างสรรพสินค้าดังกล่าวมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่คลองสาธารณะส่งผลให้น้ำในลำคลองเน่าเสียและมีกลิ่นเหม็นสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองจันทบุรีได้ชี้แจงว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องราวการร้องเรียนดังกล่าวทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจที่ผ่านมาได้ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจและมีการแก้ปัญหาในเบื้องต้นแล้วเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาจันทบุรีแล้วในเรื่องที่เกิดขึ้นขณะที่นายนฤมิตบัณฑิตผู้จัดการห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาจันทบุรีก็ได้กล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวและได้รับผลกระทบซึ่งทางห้างได้มีการตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียและได้มีการนำคลอรีนและน้ำ EM ไปเทใส่ลงในคลองเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นในส่วนหนึ่งและหลังจากนี้ทางห้างจะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและทางผู้จัดการเองได้ทำการปรึกษากับบริษัทที่รับทำระบบบำบัดน้ำเสียแล้วซึ่งหลังจากนี้ทางห้างจะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆให้แล้วเสร็จโดยขอระยะเวลา1เดือนหรือเร็วกว่านั้นเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ